สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาดู The Documentary EP
ที่ 4 แล้วค่ะ
ชื่อตอนว่าตัวแปรความสัมพันธ์
ตัวแปรและความสัมพันธ์ คือแบบ
ตัวแปรและความสัมพันธ์
Consent of Touch คือแบบรู้เลยค่ะว่าแบบว่า EP 3คือยังไง
คือดูอันเนี้ยแล้วจะรู้สึกดีกับ EP 3ไหมคำถาม ก็คือแบบอยากรู้ว่าการดูแบบเบื้องหลังอันเนี้ย เราจะเข้าใจ EP 3มากขึ้นไหม หรือว่าดูแล้วก็อ่อมเหมือนเดิม
บูดเหมือนเดิม
แล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่าแบบเราจะสามารถเข้าใจมากขึ้นไหมใน EP 3ที่เรารู้แบบหงุดหงิดกันไปเนาะ
จริง
ใช่ ไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ เริ่มเลย
ก็มาเปลี่ยนลุคให้น้องพีพีนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการถ่ายแปลรักสองนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าทำเป็นแดงแบบเป็นแดงเพลิงแดงสดๆ เพราะว่าอยากให้มันเห็นชัดๆ ยิ่งพอถึงเวลาพอไปอยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ยอยู่ในแสงแบบไหนเนี่ยก็ยังเห็นว่ามันเป็นหัวแดงอยู่
ต่อให้เราเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนภายนอกอะแต่ข้างในเราก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราก็ยังรักเขาเหมือนเดิม
โอ้ยแกดูคำพูดดิมาถึงตัวละครที่แบบโอ้เอ๋วอะต่อให้ภายในจะเปลี่ยนเอ้ยภายนอกจะเปลี่ยนแค่ไหนอะแต่ภายในก็ยังรักเขาเหมือนเดิมแบบอุ๊ยยิ่งดูแล้วยิ่งเจ็บ ยิ่งดูแล้วยิ่งเจ็บ
ยิ่งดูแล้วยิ่งยุบ
ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมมากขนาดไหนภายนอกอะแต่ข้างในเราก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราก็ยังรักเขาเหมือนเดิมโรแมนติกอะ
น่ารักมาก
ว้าวเดี๋ยวเต้าตุ๊กไก่
ไอ้ตาลูก
ตอนแรกที่เราคุยกันเราก็คุยกันอยู่ว่าที่จริงมันจะเป็นผมสีอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ตัวพี่มีนเขาเลือกสีแดง
โอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้น
ไม่ใช่ห้องนั้น
สวยมาก
สวยมากไม่มั่นใจ
ตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเราต้องทำสีผมนะเราก็รู้สึกว่าก็ดีนะเหมือนแบบเป็นการเปลี่ยนลุคไปแบบในตัวด้วยแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรเงี้ยเราก็ไปถ่ายรูปเล่นได้มันก็สนุกดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันลำบากมากเลยนะ
แบบนี้มันอยู่ได้นานแค่ไหนวะ
เดียวนี่สระตอนเช้าไปรอบนึงก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอ่ะก็สระอีก2รอบก็ไม่สีแหละ2-3รอบ
เหมือนตัว character โอเอ๋วเองนะครับกับกลุ่มเพื่อนก็จะมีนิวเนาะน้องนิวที่เล่นเป็นอูในเรื่องอย่างเงี้ยครับเขาจะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้นปีเลยตัวโอเอ๋วเนี่ยมันก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่กลุ่มเพื่อน
ปีสี่จะอยากรู้จะสีอะไร
ตามเพื่อนไป
เปลี่ยนสีผมตลอดจริง
ไปบ้างเลยเขา
ไม่ไปอะไรเขาแล้วเขาไปทำไมวะ
สีผมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ แสดงออกให้เห็นถึงความกล้าบางอย่างของโอเอ๋วเหมือนกัน เราก็เลยเลือกใช้สีผมมาเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าโอเอ๋วเขาเปลี่ยนแปลงไปสุดๆแล้วนะ
ไปดูละครมาเหรอ
อืม ละครโรงเล็กอ่ะ มึงไม่ชอบหรอก
เห็นฉากนี้แล้วก็โมโห
รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ
เออ
ถึงชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอ่ะ
ชวนก่อนไหมล่ะ
ถูกปะล่ะ
จริงช่วยก่อนค่ะ หมันไส้ว่ะถึงชวนไม่ไปอยู่ดีคือหมันไส้
หลังจากที่เราลดความคาดหวังจากตัวเอ๋วว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไป เราก็เดินตามความฝันของเรา โอเอ๋วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วอะไรเงี้ย
ช่วงนี้มึงเรียนหนักนี่ จะมีเวลามาทำหรอ
ละครที่มึงเล่นทั้งทีอะ ยังไงกูก็อยากช่วย
ไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาดไหน ไม่ว่าเราจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่เราเรียนที่ใหม่ แต่ว่า อย่างเดียวเลยที่ตัวโอ้เอ๋วไม่เปลี่ยนก็คือเขาก็ยังรักแล้วก็ แคร์เต๋เหมือนเดิมเหมือนตลอดที่ผ่านมา
เห็นไหมรักเต็มเลยตลอดที่ผ่านมา
ตีอะรู้นิดนึง
ความหมายของ EP 3คือใจก็จะเริ่มสำคัญมากขึ้น ใจก็จะเริ่มทำละครทีเสร็จซึ่งเอาเต๋มาเล่นเป็นพระเอก
ลองเติมความหมายในทุกการกระทำของเราดูนะ
ตัวละครใจเป็นรุ่นพี่ของเต๋แหละ คือมันเป็นคนประเภทแบบดูเผินๆก็เหมือนปกติ แต่เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายใน
ใจอะฉลาด
จูบกันสักประมาณ หนึ่ง <laughs> ประมาณหนึ่งก็เอาตาม feel ค่ะ อาจจะแตะแก้มอะไรเงี้ยสักอย่างให้มันดูเป็นแฟนกันขึ้นมานิดนึง
ก็ดีบอกคุยกันอยู่
เห็นว่าตรงนี้เป็นแสงขาวแล้วแบบทำให้งานเป็นแสง
บทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่นนะครับ เพราะจริงๆพี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทที่เราก็จะเล่นกับเขาเฮฮาเฮฮาแบบเป็นแบบพี่ชายอะไรเงี้ย แต่ว่านี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เหมือนกับว่าได้เข้ามาทำงานด้วยกันร่วมงานแสดงด้วยกันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเอิร์กอาร์ตมองหน้ากัน ก็จะ feeling ปะแบบ
หัวเราะสิ
ไม่ใช่
เออถ้าอย่างเงี้ยหัวเราะได้เลย
ตอนนี้ก็คือ
ยิงมัน เราจะทำไงดีครับผู้กอง
ก็สงสารโอบเหมือนกันแล้วเล่นกับ
จัดการมัน
พอกัน
ยิงมันเลยแคทเธอรีน
ปิ้ว
เรื่อง
ไอ้กูขำแล้วว่า
สำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงอะ ถ้ามึง จำไม่ได้แล้วอะ กูยังมีวิธีอื่นนะ
วิธีอะไรวะ
สร้างอันใหม่ทับไปเลย จำรายละเอียดมาด้วยนะกูสอนไปหมดแล้ว
เต๋อะเขารู้สึกว่าโอเอ๋วเปลี่ยนไปความรู้สึกของสองคนเนี้ยด้านความรักมันเปลี่ยนไปแล้วเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำมานานแหละแล้วพอเต๋ต้องไปเล่น love scene ในละครของใจก็เล่นไม่ได้ใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะ
มันจะดีจังก็ดีที่สุด
เออเพราะว่ามันแบบมันเหมือนเป็นการบ้านอะให้ไปทำ
เต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว
เปลี่ยนครับ
แต่ฉากเนี้ยแบบเล่นดีกันมากนะแต่เสียดายถ้าเรามองข้าม สิ่งที่เขาให้ทำมาเราจะเล่นฉากนี้เล่นดีมาก จริงๆมันคือแสงตอนเช้ามึง
เขาไม่เป็นแสงตอน
โอ้ยอยากนั่งมองหน้าโอเอ๋วแบบนี้อ่ะ
อยากนอนกับมึงมากกว่า
เนี่ยความเล่นหัว เป็นหนูหนูสวัสดิ์หน้าจริงๆอะจะนอน
ช่วงที่พอพูดกันเสร็จแล้วแล้วเขานอนต่อใช่ไหม แล้วเขาจะนอนไปก่อนที่เราจะเอามือไปลูบๆตามหน้าเขาอะเราก็มองไปก่อนก็ได้นะมองจนรู้สึกว่า อยากจะลูบอะ ค่อยลูบ take time หน่อย
รับจริงหรือเปล่า
ก็อาจจะ คิดถึงที่เราถ่ายไปมันมีอะไรบ้างมันมีมือไปจับหลังเขา
อ่ะซ้อมเลยแล้วกันอ่ะสมมติจูบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าอย่างนี้
อาจจะไม่ถึงขั้น
เอาไม่ถึงขั้นนี้อ่ะอย่างนี้กึกกึกอย่างนี้กึกกึกกึกอย่างนี้
ลาพลิกไปอย่างนี้ได้ไหม
โอ๊ยก็ได้โอ้ยก็ได้
พลิกกลับ
ก็พลิกกลับสู้กันไปสู้กัน
เพราะพลิกกลับมาแล้วผมก็พลิกกลับมา
ใช่
อ่ะเคลียร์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 เงียบนะพร้อม and action
ดูไม่เขินกันเลยเนาะ
ระหว่างที่มีเซ็กครั้งนี้มันเลยตัดสลับไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรกที่เหมือนกับเตมันค่อยๆ recall ขึ้นมาได้
ถึงนี่แล้ว
น้ำมันสูงขึ้นมาก
ย้ายขึ้นข้างบนเลยค่ะย้ายขึ้นข้างบนเลยไปตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน
ก็แก้ปัญหากันที่ทำชายหาดปลอมขึ้นมาเลยก็คือเอาผ้าใบมาปูข้างบนส่วนที่พ้นหาดแล้วก็ให้ทีม art แบบขนทรายมาเทใส่ถ้าถ่ายแบบแคบๆหน่อยก็จะรู้สึกว่าก็ยังอยู่บนหาดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับ
อันนี้ผมไปตัวไม่จับได้เลย
โอ้เอ๋วเป็นคนถอดเขาก่อนเนาะ
ถ้าผมถอดเขาไงอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
หรือว่าอย่างนี้เลย
ไปเลย
ไปได้ไหมขอลองตาม feel เดี๋ยวนะขอลองได้
ใส่แล้วบอกนะ
ก็บี and action
อะไรอย่างเงี้ย
น้องก็เล่นกันแบบว่าเกินคาดหมายเกินคาดมากๆ
โอเคผ่านแล้วแหละผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
มันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งในเรื่องที่เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เหมือนตัวละครต้องมาใกล้ชิดกันซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดงจริงๆชื่อ Consent of Touch ซึ่งเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปนักแสดงสำหรับเลิฟซีนโดยเฉพาะ
มาเดี๋ยวกูเริ่มให้ก่อน
พอผมว่าฉากนี้แล้วแบบ
กูขอจับไหล่มึงได้ปะ
ได้
เหมือนหลุดขำเลยกินเขาต้องทำสมาธิกันยังไงวะเพราะว่าคือปกติวิวกินกับโอคืออยู่กันแล้วขำตลอดอะต้องเก่งนะเก่งมากๆอะ
ต้องฝึกก่อน
จริงๆ Consent of Touch มันเป็น exercise acting ที่เหมือนกับว่าเกี่ยวกับเซ็กส์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ comfort ที่จะไปจับตัวเขาแบบเราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือนจริง Consent of Touch มันคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราขอจับแขนเธอได้ไหม เราขอจับไหล่เธอได้ไหม เราขอ จับหัวได้ไหม
เล่นตลกทำไมเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรซีเรียสอะ
คือมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่า จับยังไม่ได้พูดเลยเหมือนเราจับมันครั้งแรกโดยที่เราขอ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่า จับยังไม่ได้พูดเลยเหมือนเราจับมันครั้งแรกโดยที่เราขอแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนพอเราเริ่มจับเอ้ยจับขาจับอะไรมันพอเราไปเล่นจริงๆเราจะแบบรู้สึกว่าอ๋อก็จับได้เริ่มเหมือนกับว่าผมว่ามันคือการ ice breaking แหละมันคือการ ice breaking แหละ
ก็มีครูเชลทำเวิร์กช็อปให้ ซึ่งในตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกๆ เราก็เอา Consent of Touch แหละมาใช้เลย
ขอตบหัว
หัวเลยปะ อันนี้คือจริงจริงค่ะ
ตอนแรกๆยังกังวลยังเขินอายเพราะ จับไปแล้วไปคิดว่าจับแล้วมันต้องรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกไงไปรู้สึกแทนเขาเยอะต้องแก้ไข
เมื่อกี้นี้เรายังเกรงใจกันบ้างเนาะว่าเฮ้ยจะทำจุดนั้นจุดนี้ได้หรือเปล่าลองดูว่า ตัดทิ้งไปว่าเฮ้ยเราไม่ใช่บิวกิ้นเราไม่ใช่ โอบที่มาเกรงใจอายุเยอะอะไรกันก้าวข้ามผ่านเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องทุกอย่าง
เริ่มเลย
สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบของการทำเวิร์กช็อปมันคือการ explore ถึงว่าเราเล่นซีนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนว่าซีนนี้จริงๆมันเป็นความรู้สึกไหนเรามาเสียเวลาในห้องเวิร์กช็อปเรามาลองหาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์กช็อปก่อนว่าเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเราอาจจะไม่ได้เล่นมันเหมือนเดิม 100% นะแต่อย่างน้อยเรารู้ว่า มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
พร้อม ถึงแม้จะรู้ว่าซีนนี้ จะทำให้คนรุมด่าเราทั้งประเทศ เราก็ต้องทำออกมาให้ได้ ผมไม่ผิดนะครับ
คือบทของใจมันจะยังไม่ถึงขั้นจูบแต่ว่าเหมือนกับแบบฝึกหัดที่มันทำกันสองคนมันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็นำไปสู่การจูบ
คือมองหน้ากันทีแรกขำแบบว่าเฮ้ยแบบเหมือนแบบกูต้องมาจูบมึงเหรอเนี่ยแบบแล้วนายจะมาจูบเราเหรออะไรเงี้ยแต่เหมือนพอเราต้องแบบ มันหลุดจากสมาธิไม่ได้เลยอะมันเหมือนมันต้องใช้สมาธิแล้วมันต้องทำ inner ให้ได้ก่อนที่จะเข้าไปจูบเนี่ยมันเหมือนมันเล่นไม่ได้ กูขอจูบมึงนะ เหมือนเรามองเขาเป็นไอดอลมากกว่าณจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนว่าเราเห็นความตั้งใจของเขาเราเห็นความฝันที่มันชัดที่มันแรงกล้าแล้วมันตรงกับเรา มันเลยทำให้เขามีเสน่ห์สำหรับเรา แล้วมันกลับกลายเป็นความชอบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ความชอบอีกแบบหนึ่งคือ
จริงคืออะไร
มึงทำได้แล้วนะ จำความรู้สึกเนี่ย ไว้ใช้ในซีนนะ
พอใจกูคือ
เตะเขวเลย
เออ
คือใจ
เราอยากจะเล่าว่าสายตาดูนั้นมันเห็นภาพอะไร แต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ไม่เป็น POV อ่ะให้มันจะจะตามเหมือนแบบให้คนดูกลายเป็นบุคคลที่3ที่มามองว่า คนนี้เขายืนมองอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะรู้สึกอย่างไรอ่ะน่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในการที่จะเห็นภาพนี้ในจุดที่เขาอยู่ตรงนั้น
ถ้ามีคนหนึ่งสักคนอยู่ในห้องนี้ด้วยอ่ะจะไม่อะไร
จริง
แต่นี่อยู่กันแค่สองคน คือแบบ
โคตรเจ็บปวดอ่ะตัวโอเอ๋วคือต้องโคตรเจ็บปวดอ่ะ
น้องเนี่ยถึงงานให้เขา
ไอ้เจงก็มีงาน มันเจ็บปวดจริงๆนะเว้ย
พอเราสนิทกันทั้งคู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นเขาจูบกันเราก็แบบ มันมีความแบบขำด้วยอะ
จริงๆนะถ้าเอาจริงๆเราไม่มีเล่น
เพราะในชีวิตจริงเขาคงไม่มานั่งจูบกันอะพี่เข้าใจปะแล้วแบบใน ซีรีส์เขาจูบกันก็แบบ
รู้ได้ไงเลิกก่อนนี้อาจจะไปจูบกันมา
อย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วอ้ออย่างเงี้ย อะไรเงี้ยก็ขำๆขำๆนะก็สนุกดี
แต่เป็นพี่ชายสุดที่รักกันดีแล้ว
ผ่านเธอก็อยู่ในรอบเครียดนะ
เราว่า EP 3 มันเป็น EP ที่แสดงให้เห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆอย่างเช่น PP ก็คือไปทำผมมาใหม่แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีนี้แบบปกปิดไปอีก
ครับ
ดูแล้วอ่ะดูไม่ได้แล้วไม่ดู
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วเขิน
เห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัด
โอ้เอ๋วเปลี่ยนไป
เหมือน
ใครไปกับน้อง
เออเซอร์ไพรส์นะเพิ่งมาเห็นว่าเป็นผมสีแดงเซอร์ไพรส์นิดนึง
ส่วนฝั่งบิวกิ้นกับโอมเนี่ยก็ต้องมาเล่น love scene กันซึ่งทั้งสองคนก็คือทำได้เต็มที่มากๆดูแล้วเราไม่ตะขิดตะขวงว่านี่คือการแสดงอะเรารู้สึกว่านี่คือความจริงเส้นเรื่องจะเกี่ยวข้องความสัมพันธ์เยอะขึ้นแต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความฝันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปจริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เขารู้สึกกับโอเอ๋วอะที่มันกลับมาเจอกันแล้วมันมา sync กันกับอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่างแต่คำถามสำคัญของเรื่องมันยังไม่ใช่จุดนี้มั้งสิ่งที่เราอยากจะพูดจริงๆมันจะรออยู่ข้างหน้าที่มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อนเลย
อ่ะเบื้องหลังจบไปแล้วยังไง
ก็คือไอฉากนั้นอะ พอเรามาดูเบื้องหลังอะ
อืม
คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้รู้สึกกับเคนในที่แบบว่าที่เขาแสดงออกมาแบบเบื้องหน้า
อืม
คือทำคือ
แค่มันรู้สึกขำขึ้นเฉยๆ
เออใช่ให้มันรู้สึกดีขึ้นอะ
คือเหมือนรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบการที่เล่นด้วยกันกับโอบกับบิวกินอ่ะจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
เออ เพราะว่าเขาสนิทกัน
เออแล้วการที่ต้องมาจูบกันอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไอ้นี่นิดนึง
เออแล้วขับตรงที่
แล้วก็เออก็คือจริงๆอ่ะคือเก่งนะมาถึงตัวละครอ่ะเก่งบิวกินกับโอบอ่ะเก่งที่แบบสามารถเล่นกันได้แล้วแบบไม่หลุดขำอ่ะ
เก่งทั้งคู่เลย เออ จริงแล้วคือแบบขำที่ไอเนี้ยบิวกินบอกว่าพอเถอะครับ <laughs> ผมไม่กล้ามองหน้าใครแล้วคือแบบโอ๊ย
ก็คือแบบเอาจริงๆถ้าในจังหวะนั้นที่ตอนถ่ายอยู่อะพีพีไม่รู้สึกหลุดพีพีไม่หลุดขำกันได้ขนาดไหนแล้วอะ
เออจริงเพราะว่าแบบมันต้องแบบซูมจากหน้าไอเนี้ยมาแล้วก็แบบเห็นพอดี
เออ แต่ถ้าเอาในบริบทของตัวละครจริงๆอะหมายถึงว่าความรู้สึกตัวละครจริงๆอะก็ยังโกรธอยู่นะหมายถึงว่าแบบอย่างเห็นป่ะที่บิวกินบอกว่ามันเป็นเหมือนกับว่าที่พูดว่าเต๋เหมือนรู้สึกชอบในอีกแบบหนึ่งอะเนี่ยมันก็คือการนอกใจอะพี่สาว
เออ จริง ไม่โอเคอะ ชอบ เออ จริงคือแบบ
เอาจริงๆอย่างฉาก sex scene อะ
อืม
จริงๆอะมันเป็นฉากที่ควรจะต้องเขินมากกว่านี้
มากคือแบบ
เพราะว่ามันเป็นฉากที่แบบคือน้องสองคนอะเล่นดีมาก
มาก
จริงคือเล่นดีแบบดีมากแต่มันกลายว่าพอไปนึกถึงคำพูดใจที่ใจเป็นคนแบบสั่งการบ้านให้มาทำอ่ะเออแบบเออมึงไปลองกลับไปซ้ำจุดเดิมแล้วก็มาบอกด้วยว่าความรู้สึกครั้งแรกเป็นยังไงถ้ามันไม่มีคำพูดนี้ออกมาจากใจอ่ะฉากเนี้ยจะเป็นฉากที่เขินมาก
อืมอืม เออ รู้สึกยังไง เออ คือตอนแรกหนูก็เขินมากแต่พอแบบดูไปดูมาแล้วแบบมันคิดคือคำพูดใจก็คือ ผุดขึ้นมาในสมองเลยว่าแบบ
ๆเออเออจริงๆคือตอนดูเราก็เขินแหละแต่พอแบบคือเราเหมือนพยายามแบบไม่สนใจคำพูดใจอ่ะเพราะว่าตอนที่เขาแบบไอ้นี่กันจริงๆอ่ะเหมือนตอนที่เขาเล่นกันจริงๆเหมือนตอนที่แบบตอนที่เขาเป็น
เออ เออ
sex scene กันจริงๆอ่ะ
เออ
ก็คือเต๋ก็ดูรักโอเอ๋วจริงๆนะในตอนนั้นอ่ะ
มันดีนะ ใช่ คือแบบมูดมันดีมากอ่ะ
คือใช่ถ้าในความคิดเราอะเรารู้สึกว่าตอนที่แบบมีอะไรกันอะคือเต๋ก็ดูรักโอเอ๋วจริงๆนะตอนนั้นอะ
อืม ใช่ใช่
แต่แค่แบบ เหมือนเอาเหมือนมีสองส่วนในความรู้สึกเต๋ตอนนั้นนะที่แบบว่าอีกอันนึงเป็นการบ้านอีกอันนึงคือความรักจริงๆ
เออ
เออมันก็เลยเป็น feel ที่แบบ
ของหนูเหมือนแบบว่ารถกำลังตัดผ่านมาที่แบบว่าเรากำลังมาอย่างนี้เลยแบบมีความสุขอยู่ดีคำพูดใจคือพึบไปอย่างนี้เลยค่ะก็คือแบบ
อืม อืม
มันก็คือแบบเต็มดีใจไม่เต็มร้อยอ่ะ
จริงแต่แบบเอาจริงๆบิวกินพีพีเล่นดีมาก
มากๆอืม
มีแบบ improvise เองด้วยแบบเออแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหม
เขาแบบสนิทกันแหละ
การที่เขาเล่นด้วยกันอะมันคือแบบการที่เขาสนิทกันมากๆอะไม่มีความเขินไม่มีอะไรกันเลยอะ
อืม อาจจะทำให้แบบว่าซีรีส์ดู real ขึ้นแบบเขาเป็นเขาจริงๆในนั้นน่ะ
จริง จริงค่ะ
แล้วคือแบบชอบอันที่น้องโอเอ๋วผมแดง
จริงแต่แบบอันเนี้ยคือแอบเสียดายตรงที่แบบว่าในซีรีส์อ่ะในซีรีส์จริงๆอ่ะไม่มี
คือแบบโอ๊ย
present ตัวโอเอ๋วเลยอ่ะ
อ๋อเออ
คือไม่รู้เลยว่าเออ หรือแบบคือเราต้องมาดูเบื้องหลังตลอดเลยเหรอถึงจะเข้าใจตรงนี้ว่าเพราะอะไรน้องถึงทำผมแดงเข้าใจปะคือบางทีอยากให้ซีรีส์ได้แบบบอกบ้างว่าแบบเออจริงๆเนี่ยความที่มาที่ไปของการทำผมแดงเนี่ย
อืม อืม
คืออะไรแล้วก็อยากได้เห็นมุมของโอเอ๋วมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าง
อืม
EP 3ที่ผ่านมาเราแทบไม่เห็นมุมของโอเอ๋วเลยนะ
จริง คือเขาว่าแบบเหมือนสื่อแต่ละอย่างออกมา คือแบบว่าเหมือนมันมีเล่ห์ในในนั้นอยู่แล้วมีความหมายในนั้นอยู่แล้วแต่คือแบบบางทีคนเราอ่ะไม่ได้แบบเข้าไปโฟกัสลึกขนาดนั้นอ่ะมันเลยทำให้แบบว่าเราอาจจะเข้าใจตัวละครไปอีกอย่างหนึ่งหรือว่าเราไม่เข้าใจตัวละครนี้เลยเพราะว่าแบบมันไม่มีอะไรให้มันเลยอ่ะ
จริง
มันแบบ
ไม่คืออย่างตัวละครโอเอ๋วอะคือเราอยากรู้มากว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำผมสีแดงจะเป็นยังไงอย่างเห็นตอนที่น้องพีพีตอนไปทำผมมาที่บอกว่าถึงแบบภายนอกจะเปลี่ยนทุกอย่างแต่ว่าความรักแบบคือเหมือนข้างในในความรักของเรามันยังเหมือนเดิมอะก็จริงมันอันนี้มันคือเรื่องจริงนะเหมือนกับว่าพอคนอื่นมองเราอะสมมติว่าเราเปลี่ยนสีผมใช่ปะเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนการแต่งตัวอย่างเงี้ยคนอื่นคนนอกมองก็จะคิดแบบอีคนเนี้ยเปลี่ยนไปอีคนเนี้ยไม่เหมือนเดิมแต่สภาพจิตใจเราข้างในคือเราก็ยังคือเราคนเดิมอะ
มันก็คือคนเดิม
คือเราก็คือเราคนเดิมแต่แค่ภายนอกเราก็แค่เปลี่ยนไปเฉยๆอะบางทีเขาแบบว่าความรู้สึกมันก็คือเหมือนเดิมอะคือข้างในมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่พอดูแบบอันนี้แล้วอะ ตั้งแต่ดู EP 3แหละคือรู้สึกว่าแบบจะตัวละครใจอะเป็นตัวละครที่ เก่ง
เออเก่งคือแบบเขาแบบมีกลเขาเรียกว่ากลยุทธ์หรอหรือว่าแบบว่าทำอะไร
คือเขามีวิธีการในการที่จะทำให้งานของเขาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
คือเขาเหมือนอยู่ตรงเนี้ยแต่เขาคิดไปถึงข้างหน้าแล้วอะว่าต้องเป็นยังไงต่อไปต่อไปในตามทางของเขา
จริงคืออย่างด้วยความที่เต๋อะมันดันตัวละครเต๋มันดันหวั่นไหวง่ายอะคือเหมือนมันการให้มันทำให้ใจอะสำเร็จนะหมายถึงว่าสำเร็จ ในแบบทดสอบที่นางต้องการอะ
คือเหมือนแบบเตะไปตามใจอะ
จริงคือด้วยความที่แบบคือเต๋เล่นละครไม่ได้หมายถึงว่าเล่นไม่เข้าถึงบทใช่ป่ะตอนที่แบบใจสอนอย่างเงี้ยแล้วพอแบบใจอะฉันว่าใจอะต้องรู้ว่าแบบเต๋อะเริ่มคิดอะไรหมายถึงว่าพอรู้ว่าแบบ เริ่มรู้สึกอะไรอะใจก็เลยหย่อนหย่อนหย่อนจนแบบว่าให้เต๋รู้สึกจริงๆอะ
ใช่เพราะว่าใจน่าจะคิดว่าเนี่ยคือตัวเอกแบบว่านางเอกแบบว่าที่แบบคนที่เล่นกับ
ใช่คือเหมือนกับว่าใจอะต้องการแค่ว่าให้เต๋เข้าถึงซีนให้ได้ก็เหมือนมันคือการหลอกใช้อะทางที่อีกคนนึงคือรู้สึกจริงๆอะแต่เต๋อะทำไมถึงรู้สึกจริงๆง่ายขนาดนั้น
เออทางที่ไม่ทางที่ปีสามแล้วนะแล้วเราเรียนการแสดงมาแต่ปีสองมันก็ต้องรู้ป่าวว่านี่มันคือการแสดงมันคือการสอน
ไม่หรอกมันเหมือนกับว่าอย่างที่เขาบอกว่ามีรุ่นพี่สามคนใช่ปะคือ อ่ะไม่ใช่รุ่นพี่สามคนต้องบอกว่ามีคนที่จะไปความฝันในการสามคนตอนแรกที่จะเป็นโอเอ๋วหนึ่งอ่ะโอเอ๋วก็ไปเรียนภาคอื่นก็คือเปลี่ยนเส้นทางไม่ความฝันไม่เหมือนกันแล้วหนึ่งพอมาเป็นพี่ขิมเรียนจบปุ๊บก็ไปเป็นแอร์ก็เอาความฝันไม่เหมือนกันอีกแล้ว
ก็เลยแค่พี่ใจ
พอเป็นพี่ใจปุ๊บ
คือมันไป
มันเหมือนเหลือคนเดียวอ่ะแล้วเราต้องทำความฝันให้สำเร็จอ่ะด้วยความที่แบบตอนนี้เต๋อะเหมือนอย่างที่เต๋พูดแล้วแบบ แคสยังไม่ผ่านสักทีเริ่มเหมือนขิมอะไรเงี้ยนางก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้นางต้องตามพี่ใจอ่ะเพื่อที่พี่ใจจะสอนการแสดงนางได้ให้ถึงแบบจุดที่สูงสุดอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วตัวละครเต๋ตัวละครที่ดูหวั่นไหวง่ายไม่รู้อ่ะคือฉันรู้สึกว่านางดูหวั่นไหวง่ายแล้วก็แบบว่ามันทำให้คนที่หลอกใช้อ่ะหลอกสำเร็จเร็วเว้ย
ใช่ก็เหมือนแบบตอนที่เต๋บอกว่าพี่ใจว่าถ้าสมมติไปยื่น port ไปทำงานที่นู่นอ่ะแต่ถ้าได้ทำหนังจริงๆอ่ะให้เรียกไปด้วยก็คือเหมือนแบบว่า คือพี่จ๋ายายาเขาก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วคือก็เหมือนเตะแบบว่าเตะรอแบบว่าเหมือนไปตามทางพี่เขาอะ
อืมมันเหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้ายในชีวิตเต๋ที่จะมีความฝันอันนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยคือเต๋เป็นคนประเภทที่แบบว่า
คือแบบ เออ
ต้องมีคนมาเดินตามฝันด้วยกันอะ
อืมคือจริงๆแล้วเต๋อะควรอยู่กับตัวเองคือเขาเรียกว่าอะไรคือต้องเอาตัวเองเป็นหลักอะไม่ใช่แบบว่าเราต้องมีเพื่อนหรือว่ามีใครสักคนไปกับเราอะไม่งั้นเราจะแบบ
อืม
คือมันตามเกินไปคือแบบตั้งแต่แบบพี่คือตั้งแต่โอเอลพี่คิมอย่างเงี้ยคือไปเสียใจกับเขาเกินไปอะว่าแบบ
อืม
ทำไมไม่ไปทางเราอะ
อืมพอค่ะในซีรีส์พอบูดเบื่อ
โอ้ย
เลิกพูดเรื่องในซีรีส์ค่ะฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยฉันปวดหัวฉันไม่ไหว อย่างอ่ะพูดถึง
โอ้
documentary วันนี้ ตอนฉากที่ฉันเขินฉากนั้นมากที่บิวกี้บอกว่าขอจับตัวนี้ไหมไม่
อ๋อ
ไม่
ไม่ไม่คือแบบโอ้ย
น่ารักมาก
น่ารัก
น้องพีพีน่ารักที่สุดในใจมัมมี่เลย
มาก คือแบบขอบคุณนะคะที่เก็บหมามีมาจากถังขยะค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องพีพี
แต่หนูจำมัมมี่เอาไปทิ้งถังขยะแล้วเพราะว่ามัมมี่แย่งแฟนหนู ตอนที่แบบบิวกินพูดอย่างเงี้ยจับจับแล้วตอนที่ยังไม่พูดอ่ะแล้วพี่บอกไม่
จับจับจับ เออ ยัง
ยังไม่จับเขายังไม่จับเลยลูกเอ้ย
โอ้ยแล้วเสียงน้องพีพีเรียกจึงนึงอ่ะ
จริงตัวเปียกแล้วน้องพี่คือแบบเหมือนตอนที่พูดถึงฉากที่เตะกับใจจูบกันคือน้องพี่เอาเนี่ยมุดละขำ
เออ จัด จูบอะ เออ โอ้ยความสนิทกันอะเนาะทั้งสามคนอะ
จริงก็เหมือนที่พี่บอกว่าสนิทกับเขาทั้งคู่แล้วพอไปเห็นเขาจูบกันแล้วมันก็เขินมันก็แบบขำๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบในชีวิตจริงเขาคงไม่ได้มานั่งจูบกันแบบนี้
เออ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  เออเออ
<laughs> ก็ขำดีแต่เออจริงๆอาการดูเบื้องหลังก็หายเครียดขึ้นมานิดนึงแต่หมายถึงว่าหายเครียดในบริบทที่เราได้ดูเบื้องหลังแล้วมันฮาๆอะไรเงี้ย
โอ้ ย เราได้รู้แบบไอ้นี่
แต่ว่าในความรู้สึกของตัวละครอะเราก็ยังโกรธอยู่หมายถึงว่ายังโกรธตัวละครเต๋อยู่ที่แบบ ไม่รู้ว่า EP 4นาดาวจะเป็นทางลงแบบไหนทางลงที่ทำให้เราเข้าใจเต๋มากขึ้นหรือว่ามันจะพังหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยไม่เข้าใจตัวละครแล้วก็ผิดหวังกับตัวละครนี้มาก
หรือว่า อืม หรือว่าจะรอแบบทั้งคู่เรียนจบทำทีสิสแล้วก็แบบว่าอาจจะกลับมาเพราะว่าเหมือนแยกทางกันไปใช้ชีวิตนิดนึง
ๆมันจะสายไปไหม
อ๋อ
มันคืออีกเรื่องที่มันจะสายไปไหม
ไม่ใช่แต่ก็คือแบบถ้าดูจากในซีรีส์แล้วอะยังไงโอ้ยก็ยอมอะ
ไม่อะลูกฉันไม่จำเป็นต้องยอม
อ๋อหมายถึงตัวในละครแบบว่ายังไงก็ยอม
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละหมายถึงว่าโอเอ๋วไม่จำเป็นต้องยอม เรามีสิทธิ์เลือกค่ะเราไม่จำเป็นต้องยอมเขาไปตลอดไป
ก็อยากให้น้องมีสิทธิ์เลือกเหมือนกันแบบว่าให้ไปหาคนอื่นนะคะแต่หนูว่า เออช่างมันเออเพราะว่า
นั่นแหละก็คือไม่คือจริงๆไม่ใช่โอเอ๋วต้องยอมอะไม่ในความเป็นจริงโอเอ๋วไม่ต้องยอมก็ได้อะเราเป็นตัวของเราเองเราจะเลือกใครก็ได้เว้ย
เออ อืม ใช่ แต่เหมือนแบบ
เราไปเลือกสิ่งที่มีความสุขในชีวิตได้ตลอดเวลาเราไม่จำเป็นต้องมานั่งยอมคนคนเดียวตลอดเวลาเนี่ยพูดแล้วขึ้นมาก
อืม แต่ก็เหมือนแบบว่าโอเอ๋วคือรักเต๋ไปเยอะแบบรักเต๋ไปมากแล้วว่ามันแบบก็ยากอะที่จะว่า
แต่ถึงเวลาถ้าโดนนอกใจอะ คน
อืม
การนอกใจอะนอกใจก็คือนอกใจค่ะ
จริง
ไม่มีเหตุผลอะไรมารองรับการนอกใจค่ะ
เออแบบหละส่วนใหญ่เลยที่แบบว่าถ้านอกใจคือเลิก
ก็นั่นแหละค่ะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ แปลรัก EP 4
เราไป EP 4แล้วค่ะ
วันพฤหัสหน้าก็มาดูกันว่าแบบเขาจะหาทางลงแบบไหนให้เราแบบสบายใจมากขึ้น หรือว่าเราจะเครียดหนักกว่าเดิม
หรือว่า
แต่แบบการที่ทำแบบนี้มันไม่รู้ว่าฉันตอนนี้ฉันรู้สึกแบบรู้สึกแย่กับตัวละครเต๋ไปแล้ว
มากๆ
ไม่รู้ว่าแบบฉันจะกลับไปเชื่อมั่นในความรักของเต๋ได้แบบไหน
เออเอาจริงป้าพอมาดู EP 3นี้แบบคิดเลยความรักของเต๋คืออะไรอ่ะมันคืออะไร
เหมือนแค่ passion ตรงกันก็คือรักกันอะไรเงี้ยเบื่อเบื่อบูด
งง
นั่นแหละค่ะอย่าลืมไปดูค่ะแล้วก็ไปดูเบื้องหลังกันด้วยนะเบื้องหลังก็คือเป็นความน่ารักความ real ของบิวกิ้นพีพีนั่นเอง
ไม่เครียดค่ะไปดูได้ค่ะ
ไปดูความ real ของบิวกิ้นพีพีความ improvise บทนี้บทนี้ต่างๆนะคะ แล้วก็ฝากช่องเรานะคะ ช่อง
จะแล้วมั้ย
ช่วง
จะวายมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย